ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปื้มจะมารีวิวความรู้สึกหลังที่เรียนมจพมาหลายปีของปื้มเนาะถ้ารวมแบบตอนซิ่วด้วยก็ประมาณ4ปีพอดีเรื่องแรกครับการปรับตัวของปื้มอะปื้มไม่ได้ปรับตัวมากขนาดนั้นในการชีวิตนะแต่การแบบเรียนอะปื้มปรับตัวเยอะมากคือตอนที่ปื้มเรียนปวชอะปื้มไม่ได้อ่านหนังสือสอบเลยเพราะว่าปวชของปื้มอ่ะมันจะเน้นปฏิบัติมากกว่าแล้วคะแนนเก็บมันก็จะเยอะอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็เลยไม่ต้องไปซีเรียสกับการแบบสอบขนาดนั้นก็เลยแบบไม่ต้องอ่านหนังสือสอบแต่พอมาเรียนที่พระจอมอ่ะ มันกลายเป็นว่าคะแนนส่วนใหญ่อ่ะมันเก็บมาจากการสอบใช่ไหม ก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้นแบบถึงจะไม่ได้อ่าน 100% แต่ก็ต้องอ่านผ่านตาเพราะว่าเนื้อหาที่เขาสอบอ่ะมันก็อยู่ในหนังสือหมดเลยก็คือเปลี่ยนวิธีการเรียนใหม่ทั้งหมด จากคนที่ไม่อ่านหนังสือก็กลายเป็นคนอ่านหนังสือมากขึ้นก็เรื่องที่คนภายนอกเข้าใจก็ชอบอะหลายสีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะพระจอมอะมันจะมีช็อปสีเดียวคือสีกรมมันนั้นคือช็อปของมอที่แบบเวลาเข้าไปครั้งแรกเขาจะ ให้เราอะตัดช็อปของเขาส่วนที่มันเป็นสีสีอะคือมันเป็นของแต่ละคณะอย่างครูรุใช่ไหมมันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างฝั่งของปื้มเองอะจะเป็นสีเทาแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดฝั่งวิทยาศาสตร์อะจะเป็นสีชมพูบานเย็นหรือไม่ก็สีม่วงแต่เวลาแบบลงช็อปหรือว่าสอบอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เราใส่ชุดช็อปที่มอตัดให้ก็คือสีกรมเรื่องที่คนอื่นเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือเข้าไปปีแรกเนี่ยเด็กโดน retire เยอะก็คือถูกต้องแล้วเพราะว่าอย่างห้องปื้มอ่ะเข้าตอนแรกอ่ะมีประมาณ28คนเทอม2เหลือประมาณ18คนก็คือหายไปครึ่งหนึ่งเลยมีทั้งคนที่เขา retire ออกด้วยแล้วก็เหมือนว่าเรียนไปสักพักแล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองคงไม่ได้ชอบสายนี้แล้วก็ซิ่วออกไปพอถัดจากเทอมนั้นมาเรื่อยๆมันก็มีแบบทีละคน2คนที่เขาออกไปอะไรอย่างเงี้ยหาวิธีแบบเอาตัวรอดในการเรียนมากกว่าว่าเราควรจะทำตัวยังไงเพื่อแบบสามารถเรียนในเทอมต่อไปได้แล้วก็แบบสังคมหรือว่าคนรอบข้างเงี้ยมจพอ่ะปื้มคิดว่าเด็กต่างจังหวัดจะเยอะเด็กกรุงเทพอ่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วอย่างปื้มเงี้ยเพื่อนแบบเด็กต่างจังหวัดเยอะพอแบบเราได้มาเจอเด็กต่างจังหวัดใช่ปะเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเช่นปื้มเงี้ยเบียร์เป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคือเบียร์เป็นคนเหนือตอนแรกอ่ะเบียร์พูดภาษาเหนือปื้มไม่เข้าใจแต่พอแบบอยู่มาด้วยกันสักพักอ่ะคือปื้มสามารถเข้าใจภาษาเหนือได้โดยที่แบบไม่ต้องไปฝึกอ่ะ คือเบียร์พูดภาษาเหนือปื้มก็เข้าใจแล้วว่าเบียร์จะสื่ออะไรแล้วก็ เขาก็จะมีประสบการณ์แปลกๆที่แบบเด็กกรุงเทพบางทีอาจจะไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยปื้มว่าแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็สนุกมีเพื่อนหลากหลายแบบให้เราเลือกคบถ้าไม่นับแต่ก่อนที่มันมีเรื่องโซตัสอะไรอย่างเงี้ย ปื้มคิดว่ามันเป็นสังคมที่โอเคนะในการแบบรุ่นพี่ก็ช่วยเหลือรุ่นน้องแล้วคือแบบเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะ support กันพอเข้ามาเรียนที่พระจอมแล้วมันทำให้แบบเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นอย่างแบบแต่ก่อนเราเรียนม.ปลายหรือแบบปวชอย่างเงี้ยเราก็รับผิดชอบตัวเองประมาณ 80% ใช่ป่ะแต่พอมาเรียนมหาลัยอ่ะกลายเป็นว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองอ่ะ 100% ปื้มอาจจะพูดแบบงงๆหน่อยนะเพราะว่าแบบปื้มไม่ได้ถ่ายคลิปนานปื้มก็ตื่นกล้องนิดนึงโอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย